เดี๋ยวก็รวย เดี๋ยวก็รวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานของคลินิกกายภาพบำบัดที่เข้าร่วมโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ให้ผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองที่ต้องได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพ ผู้ป่วยระยะกลางใน สี่ กลุ่มโรคได้แก่ ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ผู้ป่วยกระดูกสะโพกหัก ผู้ป่วยบาดเจ็บที่สมอง และผู้ป่วยบาดเจ็บที่กระดูกไขสันหลัง สามารถเข้ารับบริการกายภาพบำบัด ยี่สิบ ครั้ง ภายในระยะเวลา หก เดือน โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยในพื้นที่กรุงเทพมหานคร มีการให้บริการผู้ป่วยไปแล้วกว่า สองร้อยสามสิบสี่ คน ทั้งนี้ สปสช.ยังคงเชิญชวนคลินิกกายภาพบำบัดจากภาคเอกชนให้มาเข้าร่วมบริการมากขึ้นค่ะ
สิทธิ์สามสิบ บาทค่ะ มาใช้บริการ สิบ ครั้งค่ะ คุณพ่อก็มีสุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆ ตาม step เลยค่ะ รู้สึกประทับใจจากคุณพ่อที่แบบมาครั้งแรกต้องนั่งวีลแชร์มา แต่พอมารับบริการที่นี่ สองสาม ครั้งเนี่ยก็เดินเองได้แล้วค่ะ บรรยากาศดีแล้วก็เจ้าหน้าที่ดูแลดี เอาใจใส่ดี แล้วก็สะอาดอุปกรณ์พร้อมหมดทุกอย่างเลยค่ะ ประทับใจมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
อันนี้คุณพี่เขาเป็นเส้นเลือดในสมองโป่งพองมีแตกนะคะ ก็พอดี search มาก็เจอเขาบอกว่ามันมีบริการฟรี ยี่สิบ ครั้ง ก็ลองโทรมาดู ก็มาทำอาทิตย์หนึ่งประมาณ สอง ครั้ง อันนี้ครบไปแล้ว เราไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้ แล้วก็ซึ่งตอนนี้เขาไม่ต้องใช้ไม้เท้าและสามารถเดินได้เอง
คลินิกกายภาพบำบัดนะคะก็เข้าโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่นะคะ โดยมีการ เยี่ยมบ้านผู้ป่วยนะคะใน สี่ โรคในเงื่อนไขนะคะ แล้วก็ต้องมีเงื่อนไขว่าออกจากโรงพยาบาลเนี่ยนะคะในครั้งสุดท้ายไม่เกิน หก เดือน โรคที่เป็นอันดับแรกๆนะคะก็คือโรคหลอดเลือดและสมองที่มีทั้งตีบและแตก อันดับที่สองคือกระดูกสะโพกหักก็มีจำนวนเข้ามามากพอสมควรนะคะ การจัดบริการให้กับผู้ป่วยใน สี่ โรคก็สามารถที่จะให้นักกายภาพบำบัดออกแบบในการที่จะฟื้นฟูในสภาพร่างกายคนไข้แต่ละท่านนะคะ
ต้องเรียนว่าทั้งปีเนี่ยเราเชื่อว่ามีคนป่วยกลุ่มนี้ประมาณแสนคน แล้วก็ได้รับบริการประมาณ หนึ่งหมื่น คน ก็หมายความว่าอีก เก้าหมื่น คนเนี่ยไม่ได้รับบริการ คนไข้กลุ่มนี้ในช่วงหลังผ่าตัดหรือหลังได้บริการเนี่ยภายใน หก เดือนเนี่ยเราต้องรีบเข้าไปดูแล เพื่อให้เขากลับมาดำรงชีวิตได้เหมือนปกติ ดังนั้นมันจึงมีความสำคัญมากเลยมันเหมือนเวลาทองของเราเลย คือเราพยายามจะเปิดหน่วยบริการภาคเอกชน ที่เรียกว่าคลินิกกายภาพบำบัดเข้ามา เพื่อเสริมโรงพยาบาล ไม่จำเป็นต้องประชาชนไปรักษาที่โรงพยาบาลอย่างเดียว หรือในอีกด้านหนึ่งที่นี้ก็มีบริการไปบริการที่บ้านเลย การมีบริการคลินิกใกล้บ้าน หรือมีการบริการที่บ้านเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับตัวพี่น้องประชาชนนะครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในรายการหนทางพารวย สวัสดีค่ะ